You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. You're the best around. Nothing's gonna.
เอาละครับผมครับสวัสดีประจำสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dark Souls 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ คุณจะต้องเตรียมจอยหรือว่าคีย์บอร์ดไว้สำรองด้วยนะครับ <laughs> ต้องขอสารภาพกันก่อนเล่นนะครับว่าตระกูลพวกเกมซีรีส์ Dark Souls เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผมได้ดูแต่คนอื่นเล่นอย่างเดียวนะฮะฉะนั้นก็ความรู้ไม่เยอะก็จะเน้นบวกกันแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกขัดหูขัดตาขัดใจก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็จะพยายามตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดกันแล้วกันนะครับผมไหนดูซิเราจะปรับแต่งตัวละครของเรายังไงได้บ้างเนี่ยเปลี่ยนเพศก่อนดีกว่านะเนื่องจากว่าคนอื่นเขาเล่นผู้ชายกันมาเยอะละเล่นผู้หญิงดีกว่า เดี๋ยวนึกชื่อก่อนอ๋อเอาวันนี้ดีกว่า <laughs> คิโมจิ <laughs> อาชีพไหนสายไหนไม่ต้องห่วงฮะเปลือยเปล่าไปเลยจะได้รู้ว่าคนจริงจะได้เห็นสรีระนางด้วยสีผิวนี่เอายังไงดีเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้มันไปคลุกถ่านมาหรือไงเนี่ยเราจะเอาแบบไม่ขาวมากนะเอาสีคล้ำๆก็แล้วกันนะอ๋อแบบนี้แหละใช่เลยสีแบบอมน้ำผึ้งนิดๆ honey toast นี่เห็นหรือเปล่าคนเราสวยได้ไม่จำเป็นต้องผิวขาวสีผมเนี่ยมันธรรมดาไปเราต้องเอาสีที่ไม่เหมือนชาวบ้านหน่อยคนก็จะได้แลเห็นแบบตั้งแต่ต้นซอยถึงท้ายซอยเลยเอ้ยมันสว่างอีกนิดนึงนั่นแหละสุดยอดจะให้มันเข้ากันหน้ายังไงดีโอ้ยเอาแบบ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนี่สั้นกว่าทรง original นิดนึงฮะเนี่ย ประบ่าสวยงามน่ารักดีนะว่าใช้ผมอยากโศกแล้วเอาสีฟ้าถ้าเป็นสีเขียวนี่ได้ทรงหัวมีหยกแน่เลยเห็นเปล่าสวยงามเลิศเลออลังการเหลือเกินนะฮะนี่คือทั้งตัวนะตาสีเหลืองเป็นประกายผมสยายสีน้ำเงินนี่แหละคือความแรดเงียบของเรา เอาละเว้ยเอาละว่ะ Cemetery of Ash เอายังไงดีนี่มันคือเป็นคำแนะนำนะฮะโอเคตามรายทางไปอ่าฮะมีการต่อสู้แบบ strong attack นั่นไงศัตรูอยู่นั่นเอาละล็อกเป้าได้โอเค มาลุยกันเลยหวด โอ้โหทีเดียวตายเลยเว้ยโอ้นั่นไงมันโอ้นั่นไงมันเอ้ยอย่าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทำไม เก็บมาก่อนเฮ้ยนั่นมันหันหลังอยู่หันหลังให้กำแพงแบบนี้มันยังไงกันนะโอ้โหนี่มันตกใส่กำแพงหรือเปล่าเนี่ย ทุเรศจริงๆเลย ถ้ามึงตกในที่ดีๆภาพอัปรีก็คงจะไม่เกิดโอ้นั่นตรงนั้นโอ้ยธนูลมโอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ยอย่า นี่โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้ เฉียดเฉียดก็ได้เว้ยเฮ้ยนี่มัน มีการ drop item มีนั่งคุดคู้เฮ้ย หวดเดี๋ยววิ่งมากูรู้มาเดี๋ยว นั่นแน่ไวไวนะใช่ไหมนี่เนี่ยเอาว้าวทั้งคู่เลยเอื้อ แลกกันซีแลกกันซี โอ้โหโอ้โห เฮ้ย มันไส้แถวนี้ทำไมมันมีน้ำด้วยอะอะไรเนี่ยเชิญแบ็คเดียวนะ ทำไมให้ถอยกลับกูไม่ถอยอะกูจะไป เอออะไรน่ะ เหมือนแท่ง แกมันขยับได้ด้วยไอ้เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยเฮ้ยแล้วหวด นี่มันตุ๊กแกน้ำแข็งตุ๊กแกตกผลึกเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ทำยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยมีกลิ้งมีกลิ้งโอ้ยตายแล้วทำยังไงอะ มันลดนิดเดียวเองนั่น โอ้ย มาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โดนแล้วเดี๋ยวกินยาโอเคเฮ้ยเกือบหาปุ่มไม่เจอ นี่ไงกูรู้แล้วมึงจะกลิ้งนะกูจับทางมึงได้แล้วหัวได้ไปอีกแล้วก็หลบสองทีมเกินพออย่าโลภอย่าโลภว้าย กระทืบอะไรนักหนา หลบ มีกัดมีกัด มันจะกัดอะไรกูอยู่นี่เย้อย่างนั้นแหละรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปหวดหวดหวดไปหลบนั่นแน่ มานี่เฮ้ย <laughs> เสร็จกูเสร็จ หวดไปอีกหลบโอ้ย หลบไม่พ้นเต็มเต็มคำว้า กูทนไม่ไหวละมึงไอ้โอ้ยโอ้ยนี่แน่ double kill มึงจะ reborn อะไรกันนักกันหนากูต้องรีบไปมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจความรู้สึกกูบ้างไหมฮะแค้นนี้ต้องชำระแค้นนี้ต้องชำระเดี๋ยวเก็บไอ้เขียวๆนั่นก่อนนั่นละฮะ โอ้ย อย่าให้เสียโซไปไม่งั้นตายแล้วเสียดายของเฮ้ยอย่ามึงมาทำไมเนี่ยโอ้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 ย เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมอ่ะนั่นแน่นั่นแน่พ่นมาอีกแล้ว เฮ้ยมาวิ่งมานี่เอากระโดดใส่ อุ้ยอุ้ยติดเวแล้วไงหาที่หลบแล้วหาที่หลบโอ้ยตายแล้วออกไม่ได้เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรหัวได้ไปก่อนถอยไปถอยไปเฮ้ยออกมาได้แล้ว เฮ้ยมึงจะอะไรนักหนาเนี่ย นั่นนั่นไม่กิ้งใส่อุ้ยอุ้ยเฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหนี่ทีนี้มึงคลานเลยเดี๋ยวหลบมันจะหวดมันจะหวดนั่นไง เออ come on come on กลิ้งมาดิ นั่นแหละหวดไปหวดไป เฮ้ย come on โดดมาเลยโอ้กูรออยู่แล้วกูรออยู่แล้ว โอ้โหเฮ้ย บอกเลยรอบนี้มั่นใจมากมั่นใจเหลือเกินมาแล้วเอ้ย เซ็ตกูอีกแล้วเซ็ตกูอีกแล้ว โอ้ย หนีไม่พ้น มึงมาเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยมีสตัน หัวไปหลบก่อนด้วย ไม่มีแรงที่จะหลบออกไป ตุ๊กแกบินอีกแล้วตุ๊กแกบินบินนักเหรอจะเหินไปไหนหลบกันโอ้ยเต็มคำอีกแล้วมึงเอาสภาพกระตุกเลยรีบคว้าไว้ก่อนรีบคว้าไว้เอ้ยเสียงอะไรข้างหลังวะเฮ้ย เดี๋ยวเอ้ยมอนมันตามมาอะไรเนี่ยกูอุตส่าห์ไว้ชีวิตมึงนะเว้ยโอ้โหสองตัวเลยหวดแม่งก่อนแหละเฮ้ยหลบ
Surprise, motherfucker.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอ้ย หลบ เฮ้ยทีนี้เหลือแต่เองกับข้าเหมือนเดิมแล้วมาลุยกันต่อเลย Come on come on มาเฮ้ยใกล้ตายแล้วเว้ยใกล้ตายแล้วโอ้โหมีโอกาสมีโอกาสความหวังมาแล้วเราจะต้องใจเย็นๆเข้าไว้นั่นแหละฮะโดนมันเลยเฮ้ยนะ เฮ้อ หลบก่อนนี่งับโอ้ <laughs> ขอบใจมึงจริงๆใจร่มๆใจร่มๆมึงใกล้ตายแล้วใช่ไหม เฮ้ย มาอีกมาพี่ขออีกแค่ไม่กี่จังหวะเท่านั้นอ้าวมึงก็พ่นลมหายใจสดชื่นมาก่อน ทีนี้กูรอมึงแล้วเย้ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอวดแม่งเลย ในที่สุด ว้าว <laughs> ดีใจออกนอกหน้ามากนี่เล่นมาตั้งแบบเป็นชั่วโมงแล้วมั้ง <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยโอ้โหบรรยากาศอึมครึมมากมาคุเหลือเกิน โอ้นี่มันเดี๋ยวนะ บอนไฟนะฮะ เอาง่ายๆก็คือจุด save นั่นแหละเอาไว้ช่วยแบบฟื้น HP แล้วก็ฟื้นยาให้เราด้วยนะฮะ ตัวนี้มันโอ้โหมีอาวุธไว้ตัวนี้อาวุธดาบ โอ้พลาด เอ้ยเดี๋ยว ต้องสองทีเหรอเนี่ยพรุ่งนี้อึดกว่าตัวที่แล้วอึดเหรอมึงก็นั่งอยู่ดีๆก็ได้มึงจะลุกขึ้นมาทำไมลุกขึ้นมาทำไม เฮ้ย ของขึ้นแล้วโอ้โอ้โอ้มีแอบเหรอแน่ๆกูรู้ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง คิดหรือว่าจะหนีสายตากูพ้น เข้าสู่ภาวะทิ้งตัว <laughs> เฮ้ย นี่มันคุ้นๆมากเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวโอ้โหธนู โอ้นี่มันใช่เลยฮะ อ๋อไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้แต่เห็นฉากนี้ก็โดน spoil มาเรียบร้อยแล้ว แต่จะรอดไหมวะกูเนี่ยไหนดูสภาพแต่ละคนดิ ฮัลโหล โอ้กลิ้งหลุนๆกันทั้งนั้น เราจะจัดการกับนายยังไงดีเนี่ยโอเคดึงก็ดึง เอ้ยอะไรอยู่ข้างหลังวะนั่นน่ะ มีไม้เลื้อยอะไรเลื้อยๆนี่เนี่ยหวดได้ไปเลย หวดก่อนได้เปรียบโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย หลบแล้วหลบแล้วโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวยังไม่ทันได้ล็อกเป้าเลยล็อกเป้าก่อนโอ้ย อาวุธมันยาวมาก ระยะไกลเกิน เอ้ย โอ้ย กูกลิ้งอย่างเดียวเลยอ่ะกูโผล่ไปโผล่มาอยู่นะ <laughs> โอ้ยนี่แหละกูอดีตรอดอก็ใจไหม อดีตทหารเก่าเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผล่อย่างเดียวโผล่ไปโผล่มา เดี๋ยว กูตอดแหละนะจุดๆนี้โอ้โห มา โอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่ได้นึกว่ากดวิ่งปะโถเอ้ย เอ้ยแล้ว ยังไม่ชินปุ่มแต่ก็หวดไว้ก่อนลบ เฮ้ย โอ้โหระยะมันไกลมากเลยอะมันวิ่งมาแล้วนั่นมีสองจังหวะรู้นั่นไงล่ะนั่นไงกูตอดเข้าไปแล้วก็หลบ หนีออกมาหนีออกมาฮะ โอ้โหถ้าโดนทีหนึ่งนี่ร้องแน่นอนเอ้ยเฮ้ย เออ อู้ เรา บางทีก็ติดเบิ้ลไม่เข้าใจเลยอ่ะเฮ้ย มาละมาละมาละอุ้ยเฮ้ยเอา โอ้ยโอ้โหมีลากเอิน ตัวอะไรอ่ะอุ้ยมีปากด้วยวะ อุ้ย จะเข้าไปได้ยังไงเนี่ยนี่หวดได้ไหมนี่ตรงนี้ได้อยู่ไหม ตอดเข้าไป โอ้ยโอ้มีงับโอ้ถ้าโดนนี้น่าจะตายนะเมื่อกี้ เอานู่น มี springboard แล้วกูตี เฮ้ย โลเริ่มไม่สนใจแล้วถือสองมือนี่แหละโหดดิ มาเวียงใช่ไหมกูรู้มีอีกจังหวะหนึ่ง กูจับจุดมึงได้แล้วจะโอ้โหไม่ไหวมั้งไม่ไหวมั้งหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยเกือบโดนไปแล้วเชียว เอาละมาเลือดเต็มละ ต่อกันเลยนั่นแน่เข้ามาใกล้แล้วเอ้ย เอ้ย เดี๋ยว มาอีกใช่ไหมกระโดดมันแล้วนี่โอ้หางมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่พ้นมือมัน มา ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเข้ามาเลยอ้าวกัดทำไมวะตีหัวแตกเอาละนี่ เอ้ยใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วไกลมองแล้วโอ้ยเกือบตกเหวเอ้ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เอ้ยเอานี่แรกเลย <laughs> น้ำตาจะไหล เย้ นี่มัน bonfire นี่นะ กดเลยดีกว่า สบายตัวขึ้นเยอะเอาวิ่งไปละ ต้องไปทางนั้นใช่ไหมเดี๋ยวฟื้นพลังแป๊บ ยาหมด เหมือนเราจะต้องผ่านประตูนี้ไปนะฮะ บานเบอเริ่มเลย น้องคิโมจิเราจะเปิดไหวไหม ไหวด้วย ไม่เสียแรงที่อัพซิกแพคมา หลังประตูนี้ก็ยังเป็นที่รกร้างเหมือนเดิม อ๋อ มี item ไม่เก็บฮะเก็บก่อน โอเคเก็บมา เดี๋ยวเราโอ้ยมีวิหารอยู่ เดี๋ยวสำรวจก่อนนะ ฮัลโหล นี่แน่ <laughs> ล่วงลงไปเฉยเลย <laughs> แอบได้ยินเสียงลมหายใจไม่จริงอ่ะยังไม่เกือบตก โอ้โหหมา ปกติเป็นคนรักหมาครับ แต่ไอแบบนี้ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อมี item อยู่เก็บมาสูเก็บมา ember เหรอ น่าสนใจดีแฮะ มัวแต่ทะเลถลายเข้าสักทีเหอะ โอ้โห สวยงามอลังการ Firelink Shrine เหมือนเป็นแท่นบูชาอะไรสักอย่างนะฮะเอาหมอนี่ นั่งแบบ <laughs> สวัสดีนะ อะไรเนี่ย ได้ท่า collapse มานะฮะ Don't you think I don't know ถ้าใครสนใจเนื้อเรื่องแบบเจาะลึกนะ สามารถดูที่ channel อื่นได้นะฮะ
Welcome to the bonfire, Enkindled One.
อย่าง channel คุณหยาดเป็นต้น คนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ไม่เห็นดวงตา
I'm a firekeeper.
เอามงกุฎปิดบังใบหน้าไว้เขาไว้ใส่บนหัวไม่ใช่เหรอเธอ Firekeeper คนนี้คือการ
I tend to the flame. The lords have left this. Very well.
อัปเกรดนั่นเองนะฮะ
Then touch the dark nourishment from
โอ เคเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มันก็เหมือนกับการเลือกว่าเราจะเน้นสายไหนใช่ไหมอ่ะฮะ เราจะให้เลือดตัวเองนิดนึงนะฮะ แล้วก็เพิ่ม strength นะ จะได้ตีแรงขึ้น แล้วก็เอาอะไรอีก เพิ่ม luck ดีกว่านะฮะ เผื่อจะเจออะไรที่มันโชคดีหน่อย แล้วก็ strength อีกนิดนึง ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ ยังนึกไม่ออกว่าจะอัพอะไรอีกดีตาลุงคนนี้เป็นคนช่วยอัปเกรดอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันนะฮะ อ่าฮะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เราไม่มีวัตถุดิบมากพอ อันนี้ก็ด้วยนะฮะ ให้ตายเถอะต้องไปหามานั่นเนี่ย อันนี้ อ๋อ เราจะเพิ่มแต่เลือดก็แล้วกันนะฮะ mana ไอเพิ่ม mana คงไม่ใช้อ่ะ เอาเวรกรรม ลืมปักดาบฮะ ไอดาบที่เอามาจากไอบอสตัวนั้นน่ะ นี่เลย สามารถสร้าง bonfire ได้ด้วยตัวเอง เย้ ทีนี้เราก็ได้จุด save ใหม่แล้วฮะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะพักตรงนี้กันก่อนนะฮะ นี่เอาให้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าก็แล้วกันนะสำหรับ part นี้ก็เหนื่อยเหลือเกินนะฮะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะยกเว้นบอกว่ากากนะ ก็คนมันไม่เคยเล่นน่ะจะให้ทำยังไงได้อะเอาเป็นว่าตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ part หน้าใน Dark Souls 3นะฮะแล้วก็เกมอื่นๆนะอย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับผมสวัสดีครับ